สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดจากคุณยายและคุณตานะครับ เพิ่มเติมคือมีคุณตาด้วยนะครับ เราก็อยู่ในเกมคุณยายเกนนี่ภาค2นะครับว่า ไม่รู้ว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเลยกันนะครับ เปิดมาก็ได้กุญแจเรือเลยนะครับอุ้ย ได้กุญแจนะครับ แจมแม่งมีระแวงมีระแวง กลัวคุณยายนะครับ โอ้โหคุณตาใจเย็น เกือบคุณตาเห็นนะ ต้องมาเอา เดี๋ยว คุณยายมาเร็วจัด ใจเย็นครับคุณยาย โอเคคุณยายน่าจะ โยนลงไป ถ้า ลืมบอกนะครับถ้าเราโยนสิ่งของลงไปในท่อในน้ำนี่ ถ้าเราโยนลงไปในนี้นะครับมันจะแบบ ไอเทมที่เราโยนลงไปมันจะไปโผล่ที่เรือนะครับที่เรือที่เราจะออกทางเรือนะครับ ผมจะหนีออกทางเรือนะตานี้ ก็ตามนั้นแหละครับมันจะหนี มันจะไป โผล่อยู่ที่เรือนะครับเราก็ต้อง เอาง่ายๆคือเราก็ต้องหาไอเทมมาโยนลงในนี้นะครับ แต่ตอนนี้คุณยายคือแบบ เดินช้ามากเลยครับ ตอนวิ่งไล่เราได้โคตรเร็วแต่เดินได้ช้าจริงๆ โอเคมีอะไรไหมไม่มีเลยอุ้ย อ้าว ได้น้ำมันนะครับ นี่โยนลงไปนะครับ เดี๋ยว กลัวคุณยายมานะครับถ้าเราส่งเสียงนี่คุณยายจะมานะครับ ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆยังไม่ไปไหนเลยคุณยายโอ้ ผมจะล่อให้คุณยายมาทางนี้นะครับนี่ดังละ โอเค ดูสิว่า เอ้ย อะไรของคุณยายเนี่ย โอ้โหโดนอ้อมแล้วเอ้ย โอ้ตาย ไอ้บ้าเอ้ย แม่งโดนอ้อมอ่ะทุกคน โอ้โหได้เอาใหม่เลยแบบนี้ได้เริ่มใหม่เลยแบบนี้ รับไม่ได้ ว่าจะไม่ตายสักครั้งนะ แม่ง มา จังหวะนี้อะ ไปลุย นี่คือกุญแจเรือนะครับ โยนลงไป นี่ครับมันจะมาโผล่ที่นี่แหละครับ ไอ้ที่ผมพูด เราก็เอามาโยนลงในนั้นแหละครับ ผมจะล่อให้คุณตากับคุณยายลงมานะครับ เพราะว่าผมจะได้ขังคุณตากับคุณยายในห้องนี้ครับ
Okay.
นี่มาละ <laughs> ยืนเอ๋อกัน ขังไว้ครับ ทีนี้คุณตากับคุณยายก็จะออกมาไม่ได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะพามของได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็จะพามแบบซิลๆเลยนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มี มีไหมเนี่ย ตรวจดูครับ ก่อนที่คุณตาคุณยายจะมานะครับ นี่กรรไกร อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้หรือใช้วะ จำไม่ได้นะ เพราะว่าด่านแต่ละด่านนี่ ตาแต่ละตาเนี่ย มันจะแบบ ของมันจะ drop แบบไม่ตรงกันนะครับ บางอันก็จะ drop ที่หนึ่ง บางอันก็จะ drop ที่หนึ่ง ก็จะยากไปตามๆต่างๆนานานะ เราจะเอาอันนี้ไปไขดูดิ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ปึ๊บ ได้หัวเทียนจำ ทีนี้ก็เหลือชิ้นเดียวนะครับ ที่เราจะ เอา เฮ้ย ใช่ป่าวะ เหลือชิ้นเดียวอ่ะ เหลือชิ้นเดียวจริงๆป่าวะ จำไม่ได้นะครับ ต้องไปไขกุญแจตัวนี้ให้น้ำมันระบายลงนะครับ ถ้าเราจะได้เอาไอเทมได้นะครับ
Okay.
นี่ น้ำมันก็จะลงไปข้างล่างเลยครับ โอเค เราก็จะ ฆ่าไอ้นี่นะครับ ไอ้ที่เฝ้าอะไรเนี่ย โดนเปล่า โอ้โห ไม่โดน ระแวงคุณยายมากเลยครับ ผมว่าผมจะล่อให้คุณยายมาดีไหมเนี่ย ล่อดีกว่าวะ นั่นไงมาละ คุณตา โอ้โห คุณตาเกือบคุณตาตีหัวแล้วนะครับ คือคุณตาเพิ่งตื่น มาเลยดีกว่าไอ้น้อง ตายไป เมื่อเราฆ่าไอ้ตัวนี้ผีสเลนติน่ามันก็จะร้องนะครับ มันจะร้องโอ้โอ้โอ้อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะไปไขเอากุญแจสีฟ้านะครับ เพื่อไป โอ้ย เพื่อไปปลดล็อก ทางประตูออกของเรานะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ โอเค เราก็จะลงไปข้างล่างเลยนะครับ ลงไป หนีนะครับ เพื่อหนี ลงไปเพื่อหนีนะครับ โอเค ไขไปแล้วครับ เราก็จะโยนกุญแจขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราส่งเสียงข้างล่างเนี่ย คุณยายอาจจะลงมาหาเราก็ได้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เราก็จะเอาหัวเทียนมาใส่นะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ ก็จะเป็นการจบ quest เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบใน 8 นาทีนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดอะไรนะครับ ก็อัดคลิปแบบสดๆเลย ก็ ชนะครับ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยและกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม บายบาย